นี่เปิดตัวนี้ให้หน่อย สายมินิไบค์เรียกร้องเลย
อะไรเนี่ย งานกล่อง
นี่งานโทรแพง
โอ้โห ลูกค้ายังสวยนะครับน้องๆ นี่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นครอบเครื่องนะคะ ซ้ายขวาปะ
สายขวา
ซ้ายขวา งานเป็นคู่แบบนี้ค่ะ
คู่
ครอบเครื่องซ้ายขวานะคะ ลูกค้าตัวนี้สำหรับ M slash ตรงรุ่นเลยนะคะ ในชุดก็คือลูกค้าจะได้ครอบเครื่อง 2 ตัว มีน็อตมีบูทให้ครบเซ็ตครบชุดแบบนี้นะ สามารถใส่ได้เลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้จะช่วยกันแทงเครื่องก็คือกันเครื่องเป็นรอยนะคะ ลูกค้าจ๋าใช้ตัวนี้ได้เลย วัสดุเป็นงาน CNC อย่างดีแบบนี้นะ สีสวยสดไม่ซีดง่ายนะคะ ใส่แล้วสวยงามแน่นอนนะคะ ลูกค้าปกติคู่หนึ่ง790 บาท วันนี้ให้เปิดโปรเท่าไหร่
ถูกๆเลย
ถูกๆเลย ลูกค้าเอางี้หนูลดล้างสต็อกให้มันใกล้จะหมดแล้วนะคะ มันมีมาไม่เยอะนะลดล้างสต็อกไปเลยค่ะพี่690 790 ลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะคะ วันนี้ใครที่สนใจนะ มีสีทองสีเดียวละกันขอคนชอบสีทองพี่เอาราคาสุดคุ้มไปเลยนะคะ
มีไม่กี่ชุดนะไม่ถึง 10นะ
ลูกค้าเห็นคลิปนี้ใครขับ M Slash ต้องจัดด่วนนะคะ399 บาทส่งฟรีเฮ้ยไม่เอาดีกว่า390ถ้วนๆเลย390 ค่ะ ส่งให้ฟรีค่ะ
โอ้โห
ลูกค้างานใหม่แกะกล่องแบบนี้นะ
สวยอะ
ใช่ไม่ใช่มือสองไม่ใช่ล้างสต็อกเลยจัดไปเนี่ยแพ็กเกจดีมากนะคะ เท่าไหร่นะ
390
390 ส่งฟรีค่ะพี่ๆนะคะ มีประมาณ 10 ชุดได้ พร้อมบูทแล้วก็อะไรครบเลยใครขับ M Slash ต้องจัดนะ คะ
M slash R15
ใช่ M Slash R15 แคปรูปนี้ทักหาน้องแอดมินได้เลยค่ะ
อือหือ